หากคุณอยากว่ายฟรีสไตล์ให้ไกลขึ้นและไม่เหนื่อยเนี่ย คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าคลิปนี้จะมาบอกวิธีการว่ายฟรีสไตล์ระยะยาว ถ้าคุณพร้อมกันแล้วเนี่ย เราไปเริ่มกันเลยครับ การว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพของ stroke ของคุณครับ หากคุณสามารถพัฒนาคุณภาพของ stroke คุณได้ และสามารถควบคุมออกซิเจนในร่างกายของคุณได้เนี่ย คุณก็จะสามารถว่ายฟรีสไตล์ได้ไกลขึ้น และก็ว่ายได้ไม่เหนื่อยด้วยครับ เรามาดูเทคนิคแรกกันเลยครับ เทคนิคแรกในการว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวก็คือจังหวะการหายใจครับ จังหวะการหายใจในการว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวเนี่ย เวลาผมพูดถึงเรื่องการว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวเนี่ย ผมหมายถึงระยะ แปดร้อย เมตร หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ห้า กิโล หรือ สิบ กิโล นี่คือการว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวนะครับ ซึ่งเรากลับมาพูดถึงเรื่องจังหวะการหายใจ การหายใจในในระยะยาวเนี่ยก็คือการหายใจทุกๆสองแขนครับ อย่างผมเองเนี่ยเวลาผมว่ายฟรีสไตล์เนี่ยผมจะว่ายหนึ่งแขน แล้วก็หายใจหนึ่งแขน ผมจะได้มีออกซิเจนตลอดเวลาในการขยับกล้ามเนื้อขยับร่างกายนะ จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับ ถ้าคุณดูนักกีฬาโอลิมปิกเวลาเขาว่าย Open Water เนี่ยว่ายในทะเลอะไรเงี้ย ห้า กิโล สิบ กิโลอะไรเงี้ย เขาก็จะหายใจทุกๆสองแขน ไม่มีหรอกครับที่คนจะว่ายแบบไม่เคยหายใจเลยแล้วหายใจอะไรเงี้ย คือไม่ได้นะครับ ต้องหายใจบ่อยๆเลย ต้องหายใจทุกๆสองแขนและหายใจให้คงที่นะครับ เรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลยครับ เทคนิคต่อไปก็คือการเตะขาเป็นจังหวะ นอกจากจะหายใจเป็นจังหวะแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเตะขาเป็นจังหวะด้วย หลายๆคนส่งคอมเมนต์มาบอกผมว่า โอเค ขาเนี่ยมันไม่ได้เตะขาต่อเนื่องนะ ต้องเตะขาเป็นจังหวะ ใช่ครับ ถูกครับ เวลาว่ายฟรีสไตล์ คุณสามารถเตะขาเป็นจังหวะได้ ก็คือเตะขาแบบ two beats kick แบบ เอ่อ โรงเรียนสอนว่ายน้ำที่ไทยบางโรงเรียน ผมไม่บอกชื่อนะ เขาสอนแบบว่าว่ายแบบ two beats kick แบบว่าเหมือนคนว่ายไตรกีฬาครับ คือดึงแขนหนึ่งแขนแล้วก็เตะขาหนึ่งครั้ง ดึงแขนหนึ่งแขนเตะขาหนึ่งครั้ง เหมือนเป็นการดีดน้ำนะครับ ซึ่งคุณทำได้นะ แบบนั้นนะ คือว่ายแบบเน้นแขนไม่เน้นขาใช่ไหม ผมจะบอกเหตุผลให้ว่าทำไมคนพวกนั้นเขาเตะขาเป็นจังหวะแบบ two beats kick ก็คือเวลาเขาทำอย่างนั้นเนี่ย เขาจะไม่เหนื่อยครับ มันจะว่ายน้ำได้ไกลขึ้นและไม่เหนื่อย ซึ่งถ้าคุณอยากโฟกัสที่ เอ่อ ว่ายได้ไกลและไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย คุณสามารถทำแบบนี้ได้นะ คือการดีด ดีดปั้ง ดีดปั้ง คุณจะได้ไปได้ไกล แล้วก็ความเร็วคงที่ แต่สำหรับนักกีฬาบางคนที่แบบว่า competitive มากๆ คือแบบอยากที่หนึ่งอะ อยากต้องได้ที่หนึ่ง ต้องเป็นแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย เขาจะไม่ว่าย เขาจะว่ายอีกสไตล์หนึ่ง ก็คือสไตล์แบบรัวขาตลอดเวลา เหมือนที่ผมสอนใน SwimmingLab SwimmingLab จะสอนแบบรัวขาตลอดเวลา ไม่ได้แบบ two beats kick ผมไม่เคยพูดถึงการแบบเตะขาแบบเป็นจังหวะเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเทคนิคแบบมาตรฐานก็คือเทคนิคแบบรัวขาแรงๆ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะไปว่ายแบบว่ายแบบ ห้า กิโล สิบ กิโลแบบดีดแบบปั้ง ปั้ง คุณก็ทำได้ ทำได้แบบ แบบไม่ต้องมีคนสอนด้วย เพราะว่าคุณสามารถ เอ่อ เรียนรู้ได้เองนะครับ เพราะว่าคุณรู้แล้ววิธีรัวขาแบบเนี้ยทำยังไง ร่างกาย ผมจะบอกเหตุผลให้ว่าทำไมคนพวกนั้นเขาเตะขาเป็นจังหวะแบบ two beats kick ก็คือเวลาเขาทำอย่างนั้นเนี่ย เขาจะไม่เหนื่อยครับ มันจะว่ายน้ำได้ไกลขึ้น ซึ่งถ้าคุณอยากโฟกัสที่ เเอ่อว่ายได้ไกลและไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคือการดีดปั้งดีดปั้ง คุณจะได้ไปได้ไกลแล้วก็ความเร็วคงที่แต่สำหรับนักกีฬาบางคนที่แบบว่า competitive มากๆคือแบบอยากที่หนึ่งอะอยากต้องได้ที่หนึ่งต้องเป็นแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยเขาจะว่ายอีกสไตล์หนึ่งก็คือสไตล์แบบรัวขาตลอดเวลาเหมือนที่ผมสอนใน SwimmingLab SwimmingLab จะสอนแบบรัวขาตลอดเวลาไม่ได้แบบ two beat kick ผมไม่เคยพูดถึงการแบบเตะขาแบบเป็นจังหวะเลยนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเทคนิคแบบมาตรฐานก็คือเทคนิคแบบรัวขาแรงๆแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะไปว่ายแบบห้ากิโลสิบกิโลแบบดีดแบบปั้งปั้งคุณก็ทำได้ทำได้แบบแบบไม่ต้องมีคนสอนด้วยเพราะว่าคุณสามารถเอ่อเรียนรู้ได้เองนะครับเพราะว่าคุณรู้แล้ววิธีรัวขาแบบเนี้ยทำยังไงร่างกายมันจะเรียนรู้จังหวะเองนะครับผมเลยสอนแบบรัวขาแรงๆเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าคุณอยากว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวแบบคลิปนี้เนี่ยคุณก็สามารถเตะขาเป็นจังหวะได้นะแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องเคลียร์ก่อนว่าถ้าใครที่อยากว่ายฟรีสไตล์ระยะยาวเนี่ยและอยากว่ายได้เร็วด้วยอย่างผมเองเนี่ยว่ายฟรีสไตล์ห้า ห้ากิโลเนี่ยผมแข่งบ่อยว่ายห้ากิโลเนี่ยผมเตะขาต่อเนื่องเพราะผมไม่ได้สนใจที่ผมจะว่ายถึงไหมผมสนใจที่ว่าผมจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับมันต่างกันนะว่ายถึงกับว่ายที่หนึ่งเนี่ยมันต่างกันก่อนที่เราจะกลับไปดูคลิปกันสำหรับใครที่สนใจกีฬาว่ายน้ำก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับช่อง SwimmingLab จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำนะครับตอนนี้ SwimmingLab เรามีทั้ง Facebook Page มีทั้ง TikTok แล้วก็มีทั้ง Instagram สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอสั้นๆก็อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram กับ TikTok ด้วยนะลิงก์อยู่ใน description เลยสำหรับใครที่อยากส่งวิดีโอว่ายน้ำของคุณมาให้ผมดูเนี่ยก็ส่งมาได้ที่ Facebook ของ SwimmingLab เลยลิงก์อยู่ใน description เหมือนกันครับเราไปดูคลิปกันต่อเรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลยครับเทคนิคต่อไปก็คือ การว่ายความเร็วคงที่เวลาว่ายระยะยาวเนี่ยคุณต้องว่ายความเร็วคงที่อย่าเปลี่ยนความเร็วเยอะมากจนเกินไปถ้าคุณว่ายช้าบ้างเร็วบ้างช้าบ้างเร็วบ้างเนี่ย stroke มันก็เปลี่ยนเวลา stroke stroke มันเปลี่ยนเนี่ยคุณไม่สามารถควบคุมคุณภาพของ stroke ได้ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีบ้างไม่ดีบ้างทำให้คุณว่ายได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหาความเร็วตรงนั้นที่คงที่ที่เร็วและคุณรู้สึกว่าโอเคเนี่ยนั่นแหละคือความเร็วโอเคนั่นคือความเร็วคงที่ถ้าคุณรู้สึกว่าว่ายเร็ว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 แต่ไม่สามารถคงที่มันได้เนี่ยนั่นคือไม่ได้คุณก็ชะลอลงหน่อยหาหาตัวเองให้เจอนะเรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลยก็คือว่าย stroke ยาวการว่ายฟรีสไตล์เนี่ยว่ายระยะยาวเนี่ยคุณไม่สามารถว่าย stroke สั้นได้นะเพราะว่ายแขนเร็วๆเร็ว stroke สั้นเนี่ยซอยๆซอยๆเนี่ยใช่ครับว่ามันเร็วคุณไม่สามารถคงคงความเร็วนั้นไว้ได้บางคนว่ายสิบกิโลอย่างเงี้ยคุณจะรัวแขนอย่างนี้สิบกิโลเปล่าล่ะมันก็ไม่ไหวจริงไหมครับเน้นไปที่ว่าย stroke ยาวเน้นที่คุณภาพของ stroke ฉันเหยียดแขนไปข้างหน้าให้สุด ดึงผลักน้ำไปข้างหลังให้สุด เหยียดตัวไปให้สุดโยนแขนไปข้างหน้าให้สุดเน้นที่ว่าย stroke ยาวว่ายเหมือนคนตัวสูงครับพยายามควบคุมคุณภาพของ stroke ให้ดีแล้วคุณจะว่ายฟรีสไตล์ได้ไกลและไม่เหนื่อยผมก็หวังว่าคุณจะเข้าใจเทคนิคที่ผมบอกในคลิปนี้นะครับอย่าลืมว่าคุณฟังแล้วคุณต้องนำไปใช้ด้วยนะครับคุณลองนำไปใช้ในการซ้อมของคุณหรือการแข่งของคุณเลยเพราะว่าเทคนิคพวกนี้ไม่มีผลเสียต่อคุณครับถ้าคุณมีคำถามอะไรหรืออยากจะแชร์อะไรให้ผมฟังคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีว่ายฟรีสไตล์ที่ถูกต้องคุณก็สามารถดูคลิปที่อยู่บนจอได้เลยครับ แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ